สวัสดีครับวันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม จะมาสาธิตการปลูกหญ้าแพงโกล่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาใจสายเหยียบนะครับสายเหยียบ แล้วก็ หมายความว่า มีพื้นที่จำกัดหรือว่าไม่สะดวกในการที่จะใช้เครื่องมือ เครื่องรูดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเทือกใช้ท่อ พี วี ซี รูดใช้ท่อเหล็กแป๊บเหล็ก ใช้ไม้รูดนะครับ อาจจะไม่สะดวกเหมือนที่เราเคยเสนอคลิปเป็นเทคนิคการปลูกในวิธีต่างๆของช่องพนมเพ็ชรฟาร์มไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ในกรณีที่มีเพื่อนๆบางคนสั่งหญ้าเป็นกระสอบไปหรือว่ามีพันธุ์หญ้าของตัวเอง แล้วแล้วก็อยากจะปลูกหลังบ้านนะครับเป็นแปลงเล็กๆมีพื้นที่จำกัดไม่สะดวกในการที่จะ นำ เครื่องมือเครื่องจักรขนาดใหญ่รถไถเดินตามหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับลงลงไปปฏิบัติงานเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เท้าเหยียบนะครับหรือบางคนสะดวกในการใช้เท้าเหยียบเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเหยียบให้ดูนะครับ แปลงตรงนี้นะครับมันจะเป็นแปลงเล็กๆเป็นตัวแทนสำหรับคนที่ปลูกซ่อมนะครับปลูกซ่อมในในพื้นที่เล็ก ก็คือถ้าใครมีพันธุ์หญ้าเป็นของตัวเองแล้ว ที่มีอายุประมาณสักสองเดือนขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ มีพื้นที่บางส่วนที่มันเกิดเกิดไม่ดีเป็นช่องๆนะครับเป็นช่องว่างนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ ใช้รถไถขนาดเล็กใช้จอบขุดหรือแล้วแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับจะไม่จะไม่เหมือนกัน ซึ่งพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินลงให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ อันนี้คือใช้ใช้ใช้จอบปรับปรับหน้าดินให้ให้มันน่าปลูกนะครับ ความลึกของการเหยียบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับมันจะไม่ลึกมากเพราะว่ามันเป็น จุดที่ไม่ได้ใช้รถไถขนาดใหญ่ลงไถใช่ไหมครับมันความเละของดินก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าใครมีสายยางก็เอามาฉีดแล้วก็ปรับหน้าดินให้เละประมาณนี้แหละครับอ่าถ้าใครมีน้ำอยู่แล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วปล่อยน้ำออก แล้วก็ปรับหน้าดินให้เละอยู่ประมาณนี้นะครับความลึกมันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ อ่า ข้อดีของการปลูกซ่อม คืออะไรก็คือถ้าถ้าเรารอให้ หญ้าด้านข้างนี่ลามเข้ามานะครับมันก็จะมีโอกาสเปิดโอกาสให้หญ้าอย่างอื่นนะครับว่าจะเพื่ออย่างอื่นขึ้นขึ้นมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยเราตัดหญ้า ตัดหญ้าของเราที่อยู่บริเวณไหนที่มันเกิดเยอะๆหนาๆหน่อยเนี่ยครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้ครับเนี่ย ผมก็ไปถอนมานะครับไปถอนมาจากจุดที่มันเกิดเกิดหนาๆนี่แหละนะครับ ก็จะเอามาซ่อมบริเวณนี้นะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเห็นเพื่อนๆจากภาคใต้นะครับอ่า แกเอามาโรยโรยเสร็จแล้วแกถ่ายรูปให้ผมดูแกบอกว่าอย่างนี้โอเคไหมคือแกโรยอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะโรยให้ดู คือแกโรยเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอแกโรยเสร็จเนี่ย แกบอกว่าแกเหยียบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ผมดูเอ๊ะทำไมหญ้ามันสะอาดจังนะครับ จากการสอบถามนะครับได้ความว่าแกเหยียบเบาๆนะครับแกกลัวว่าหญ้ามันจะจมแล้วก็หญ้ามันจะเน่าเนี่ย แกก็โรยแบบนี้แหละครับการโรยก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วแกก็เหยียบเบาๆไม่รู้ว่าแกเหยียบยังไงครับคือหญ้าข้างบนมันยังมันยังสะอาดอยู่เลยนะครับสะอาดแบบนี้เลยแกอาจจะโรยแล้วแต่แตะเบาๆอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ ซึ่งหญ้ามันสะอาดมากผมก็เลยว่าเอ๊ะแกเหยียบเบาหรือเปล่าแกเหยียบหรือยังแกก็บอกว่าเหยียบแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างผิดนะครับเพราะว่า แกเคยปลูกมาแล้วประมาณสองเดือนที่แล้วมันเกิดไม่ดีผมเลยแนะนำให้แกซ่อมพอแกซ่อมเสร็จ แกถ่ายภาพมาให้ดู มันสะอาดมันมันไม่ได้เปื้อนโคลนอย่างนี้ครับมันสะอาดกว่านี้อีกนะครับหญ้ามันสะอาดมากผมเลยผมเลยสงสัยผมก็เลยสอบถาม ก็ได้ความว่าสรุปนะครับก็คือเหยียบเบาเกินไปนะครับกลัว กลัวว่า หญ้ามันจะจมดินแล้วก็แล้วก็เน่านะครับ ซึ่งการปลูกซ่อมหรือว่าการปลูกปริมาณไม่มากเช่นปลูกเป็นกระสอบนะครับ ปลูกปริมาณไม่มากนิดๆหน่อยๆไม่กี่ตารางเมตรเนี่ย เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่จมลึกอยู่แล้วนะครับต่อให้เราเดินเข้าไปเหยียบอย่างนี้มันก็ไม่ตายนะครับอย่างนี้ มันก็ไม่ตายนะครับเนี่ย แต่ในคลิปก่อนๆเนี่ย ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้มีการเหยียบเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเหยียบไปเสร็จมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย มันจะทำให้การเกิดไม่สม่ำเสมอแล้วก็ หน้าดินเราจะไม่สวยเวลาตัด หน้าดินเราจะไม่สวยนะครับ ผมแนะนำก็คือให้ใช้ให้ใช้ไม้อะไรมาลูดนะครับเช่นเช่นไม้ยาวๆมาลูดเป็นอย่างนี้ครับลูดไปอย่างนี้เลยนะครับ ให้มันติดดินอย่างนี้เลยนะครับ บางคนบอกว่ากลัวมันตายมันไม่ตายหรอกครับเนี่ยติดไปอย่างนี้เลยนะครับ หรือบางคน ที่โรยเสร็จแล้วเดี๋ยวโรยซ้ำให้ดูที่เดิมนะครับ ขี้เกียจย้ายไปที่ใหม่เอาโรยให้ซ้ำให้ดูที่เดิมนี่แหละ บางคนปรับปรับพื้นดินเสร็จแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่อยากเหยียบนะครับเพราะว่าเหยียบนี่เราต้องเดินไปเรื่อยมันจะทำให้มีรอยเท้าเยอะเราก็ยืนอยู่ที่เดียวนะครับตรงที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ใช้จอบแตะอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเราปลูกไม่เยอะไม่ไม่ใช่ว่าปลูกหลายไร่นะครับอย่างเงี้ย ส่วนใครที่ปลูกหลายไร่เราก็มีคลิป ของพนมเพ็ชรฟาร์มให้ดูอยู่แล้วครับ คลิปคลิปก่อนๆว่าใช้สามารถใช้รถไถลูดไปเลยอย่างเงี้ย ครับแต่สำหรับคนที่ปลูกน้อยๆเนี่ย วิธีนี้นะครับดีนะครับ จะต้องไม่มามองเห็นหญ้าสะอาดเขียวๆอ่านะครับใครใครที่ปลูกเสร็จแล้วยังเห็นหญ้าสะอาดเขียวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะต้องเปื้อนๆอย่างนี้นะครับมันถึงจะถูก นะมันต้องเปื้อนแบบนี้นะถ้าเป็นสะอาดเขียวๆอย่างนี้ถือว่าท่านยังไม่ได้เหยียบหรือยังไม่ได้รูดที่ถูกต้องนะครับ อ่า การรูดที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องเปื้อนๆอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ละต้องอย่างนี้ครับ หลายคนสงสัยว่า แล้วมันจะเน่าไหมบางทีเนี่ย เดี๋ยวผมจะสมมติว่าฝนตกมันจะเป็นไงเดี๋ยวจะเอาฝนมาตกให้ดูนะครับ อ่าสมมติว่าฝนตกมันจะเป็นสภาพนี้ครับ สภาพนี้นะ ก็จะเป็นสภาพนี้ครับ เห็นไหมครับว่าไอ้ที่เปื้อนๆเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะหายไปแล้วเนี่ยหญ้าที่มันติดมันก็จะติดไปเลยนะฮะ มันจะไม่ลอยหย่งอยู่ข้างบนเห็นไหมครับแล้วหน่อมันก็จะงอกขึ้นมาตามนี้เลยนะครับหัวงอกขึ้นมา อย่างเงี้ยเกิดแน่นอนครับผมเกิดดีมากด้วยนะครับ มันจะดีกว่าที่เราไปเหยียบแล้วก็เอ่อ มีรอยเท้าเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดีแต่ว่าตายไหม การปลูกซ่อมลักษณะนี้ดินข้างล่างมันจะแน่นนะครับพอดินมันแน่นเนี่ยยังไงเราก็เหยียบให้จมลงลึกจนหญ้าตายไม่ได้เดี๋ยวจะลองเหยียบให้ดูเลยครับ สมมติว่ามีคนที่มีน้ำหนักมากๆเป็นสักร้อยกิโลเหยียบนะครับมันก็จะลงประมาณนี้แหละครับอ่า นี่คือเห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ถามว่าลงไปลักษณะนี้ตายไหม ถ้าปล่อยให้น้ำท่วมมากๆแล้วก็ไม่ยอมระบายออกด้านล่างเนี่ย จะตายนะครับ แต่ด้านข้างเห็นไหมครับหญ้ามันจะกระดกขึ้นมาจากขอบที่เราโดนเหยียบเนี่ยบริเวณนี้จะเกิดดีมากนะครับเกิดดีมาก ซึ่งระยะที่แค่นี้เนี่ยที่มันหายไปเนี่ยยังไงมันก็เกิดมาคลุมอยู่แล้วครับมันไม่ตายหรอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ่าพื้นที่ของเราก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งมันดูแล้วมันจัดการในการใช้เครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กเข้ามาตัดยากนะครับ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายแบบอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอยู่ในในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นหินเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้ทำยังไงก็ได้ให้มันเรียบๆดีกว่านะครับอย่าไปเหยียบไปทำอะไรให้มันเป็นหลุมลึกๆอย่างนี้เลยนะครับ มันจะจัดการยากในอนาคตแต่ถามว่าเกิดไหมเกิดแน่นอนครับ ยังไงก็เกิด เกิดดีกว่าไอ้พวกที่ อ่าให้ให้หญ้าเขียวๆสะอาดสะอาดอย่างนี้แล้วครับแล้วก็บางคนเหยียบนิดเหยียบหน่อยนะครับหรือบางคนปล่อยมีน้ำเยอะๆแล้วปล่อยปล่อยเอาไว้ให้มันจมลงไปเอง แล้วก็ปล่อยน้ำออกพอปล่อยน้ำออกมันก็จะโยงอยู่อย่างเงี้ยครับ ไอตัวที่อยู่ข้างบนก็จะโดนแดดพอโดนแดดก็ก็ไม่ค่อยเกิดก็คือตาย แต่เพื่อนที่อยู่ข้างล่างก็เกิดแต่ปริมาณการเกิดมันน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำมาตลอดเลยว่าให้ใช้สูตรนี้ดีกว่า สูตรดินแฉะน้ำขลุกขลิกนี้ดีกว่า ดีกว่าสูตรน้ำเยอะๆแล้วก็ให้มันค่อยๆจมลงไปนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ อ้อสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อที่จะ ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับจากทางพนมเพ็ชรฟาร์มเดี๋ยวเรื่องข้างหน้าต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับผมขอบคุณมากครับ